ถ้าคุณมีความฝันอยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง ให้เริ่มจากการทำงานในบริษัทขนาดเล็กครับ เพราะมันคือโรงเรียนธุรกิจที่ดีที่สุด เพราะนอกจากคุณจะไม่ต้องจ่ายค่าหน่วยกิตแล้ว คุณยังได้รับเงินค่าจ้าง แถมยังได้เรียนรู้ภาคปฏิบัติจริงอีกด้วย ที่สำคัญครับ มันคือพื้นที่ให้คุณได้ทดลองในมุมมองของผู้ประกอบการว่าคุณจะชอบทำธุรกิจนั้นจริงๆหรือเปล่า โดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยงใช้เงินลงทุนของตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียว ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะยังไม่มีเงินทุน คุณจะยังไม่มีไอเดีย คุณจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันมีวิธีที่คุณสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ครับ โดยส่วนตัวผมนะครับที่วันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ย ผมบอกได้เต็มปากเลยครับว่าการทำธุรกิจนี้แหละครับ คือหนทางสู่ความร่ำรวยครับ ซึ่งมันเป็นหนทางที่จะว่าง่ายมันก็ง่ายนะ หรือจะว่ายากมันก็ยากครับ เพราะว่าอัตราที่คนจะประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะต่ำ ต้องยอมรับเลยคนที่ทำธุรกิจเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มีเพียงหนึ่งในสาม หรือว่ามีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ของบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งเนี่ยครับ ที่จะสามารถอยู่รอดได้เกิน ห้า ปี ทีนี้นะครับ หลายคนก็เลยมาคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราออกไปทำธุรกิจเนี่ย สุดท้ายแล้วเราจะกลายเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว หรือเป็นหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่รอดและประสบความสำเร็จได้ โดยส่วนตัวผมนะครับที่เริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์บาทเลยนะครับ ไม่ใช้เงินทุนเลยแม้แต่บาทเดียว จนวันนี้เนี่ยสามารถทำรายได้ทำกำไรเนี่ยหลักล้านแล้วนะครับ ซึ่งอยู่มาปีนี้จะเข้าปีที่สามเนี่ย ผมต้องบอกว่าสำหรับผมนะเอาจริงๆ การทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้ยากนะ สำหรับผมรู้สึกว่าไม่ได้ยากเลย แล้วก็มันก็ไม่ได้น่ากลัว แล้วมันก็ไม่ได้ล้มเหลวง่ายขนาดนั้นนะครับ ถามว่าทำไม นั่นก็เพราะว่าเคล็ดลับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก่อนการเริ่มต้นธุรกิจคือการเรียนรู้วิธีการบริหารธุรกิจครับ โดยการเข้าไปทำงานในบริษัทต่างๆนะครับ ไปดูซิว่าบริษัทที่เขาประสบความสำเร็จเขาบริหารธุรกิจยังไง แล้วบริษัทที่เขาล้มเหลวเนี่ยเขาผิดพลาดตรงไหนนะครับแต่คำถามคือแล้วบริษัทในลักษณะไหนล่ะที่เราควรจะเข้าไปเรียนรู้ธุรกิจ ผมแนะนำให้เป็นบริษัทขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งหรือบริษัทขนาดกลางครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเวลาตำแหน่งงานเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ชัดเจนเลยครับ มันเหมือนคุณเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งของรถยนต์น่ะ คือถ้าคุณเป็นเครื่องยนต์คุณก็ทำหน้าที่เครื่องยนต์ ถ้าคุณเป็นล้อคุณก็ทำหน้าที่ล้อไป ถ้าคุณเป็นพวงมาลัยคุณก็ทำหน้าที่เป็นพวงมาลัยไป พูดง่ายๆคือถ้าคุณทำแผนกการตลาดคุณทำแต่การตลาดครับ ถ้าคุณเป็นเซลล์คุณก็ทำแต่เซลล์อ่ะ ถ้าคุณเป็น developer คุณก็ทำแค่ developer อ่ะ คุณไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้งานของแผนกอื่น คือเขาเน้นความเป็นมืออาชีพมาก คุณต้องทำตำแหน่งของคุณหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือเวลาเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะครับ เราไม่ได้เก่งแค่ด้านเดียว เราไม่ได้รู้แค่ด้านเดียว คือเราต้องมีความรู้กว้างอะครับ เราต้องรู้ว่าแผนกเซลล์ แผนกบัญชี แผนก การตลาด แผนกบริการลูกค้า หรือแผนก Developer แผนก Business Development เนี่ยเขาทำงานกันยังไง เราต้องรู้ทุกๆตำแหน่ง ดังนั้นครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะได้เรียนรู้งานจากตำแหน่งอื่นๆ จากบริษัทขนาดใหญ่ ฉะนั้นครับถ้าวันนี้คุณมีความฝันอยากจะทำธุรกิจตั้งแต่แรกเลยนะ คือมีความฝันมีความตั้งใจมีเป้าหมายก่อนที่คุณจะก้าวไปสมัครงานในบริษัทเนี่ยผมแนะนำให้คุณเลือกบริษัทขนาดเล็กครับ บริษัทที่มีพนักงานประมาณ สามสี่ คน พนักงานประมาณ สิบ คนเนี่ยเพราะว่าบริษัทเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีนโยบายหรือว่าจะมีตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ครับเขาจะไม่กำหนดขอบเขตของการทำงานให้มันฟิกมากนักครับมันจึงทำให้คุณเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆไปพร้อมๆกับการเติบโตของบริษัทได้ครับ และถ้าเกิดวันหนึ่งบริษัทมันเกิดไปไม่รอดบริษัทเจ๊งอะครับ คนที่เจ๊งก็มีแต่เจ้าของบริษัทคนเดียวครับ เราไม่ได้เจ๊งด้วยเราก็แค่ออกแล้วก็ไปหางานใหม่ คือตอนที่ผมทำงานประจำมาหนึ่งปีนะครับ ก่อนที่ผมจะมาก่อตั้งธุรกิจเนี่ย ผมไปทำงานประจำมาก่อน ซึ่งผมทำงานในตำแหน่ง Business Development นะครับ หรือตำแหน่งพัฒนาธุรกิจ เพราะว่าผมมองว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมือนกับเป็นรอง ซี อี โอ อะ คือทำงานแทน ซี อี โอ อะครับ ด้วยตำแหน่งตอนนั้นมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานกับทุกๆแผนกครับ แล้วผมก็ชอบไปคุยกับแผนกอื่นๆ เช่น เฮ้ย บัญชีเนี่ยเขาทำบัญชีกันยังไง เขาจ่ายภาษีกันยังไง เวลาเซลล์เขาขายของให้ลูกค้าเขาคุยยังไง เขาปิดการขายยังไง เขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบไหน แล้วแผนก Developer เนี่ยเขาพัฒนาโปรแกรมยังไง แผนกการตลาดเขาประชุมเขาวางแคมเปญเขาสื่อสารกับทุกคนในแผนกในบริษัทนี้ยังไงที่สำคัญคือตอนที่ผมเข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยบริษัทนี้เป็นบริษัทสตาร์ทอัพครับมีพนักงานอยู่แค่เจ็ดคน ซึ่งตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมอยู่กับบริษัทเนี่ยพนักงานก็เพิ่มมากขึ้นครับจากเจ็ดคนเป็นสิบสองคนเป็นยี่สิบคนจนสุดท้ายเนี่ยในวันที่ผมลาออกเนี่ยก็ บริษัทเนี่ยมีพนักงานประมาณเจ็ดสิบคนครับแล้วก็บริษัทก็เติบโตขึ้นครับจากมูลค่าไม่กี่ล้านเป็นมูลค่าร้อยล้านสามร้อยล้านหกร้อยล้านนะครับจนวันหนึ่งผมรู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้วผมไม่ได้เรียนรู้อะไรจากบริษัทนี้แล้วมันอิ่มแล้วมันได้หมดแล้วครับ แล้วก็ตอนนั้นผมก็ทำธุรกิจเป็นงานเสริมอยู่แล้วด้วยแล้วงานเสริมที่ผมทำเนี่ยรายได้นะครับกำไรมันแซงงานประจำไปหกเท่าติดต่อกันหกเดือนแล้วผมก็เลยถึงเวลาที่ว่าเออรายได้ก็แซงแล้วงานก็เรียนรู้มาแล้วอิ่มตัวแล้วผมก็เลยตัดสินใจลาออกณตอนนั้นซึ่งผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ากุญแจความสำเร็จของธุรกิจที่ผมก่อตั้งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมได้ความรู้มาจากการทำงานประจำครับคืออะไรที่ดีเนี่ยผมแทบจะลอกก๊อปปี้มาใช้กับธุรกิจของผมหมดเลยส่วนอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันห่วยอะไรที่ทำแล้วก็พนักงานแตกคอหรือบริษัทขาดทุนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมก็จะไม่เอามาทำครับมันก็เลยส่งผลให้ธุรกิจของผมเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆครับคือถามว่ามีผิดพลาดไหมก็มีแต่มันน้อยนะครับแต่โอกาสความสำเร็จนี้มันมากกว่าผมก็เลยอยากจะเชียร์ทุกคนครับว่าถ้าคุณอยากจะสร้างธุรกิจเนี่ยอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ลองไปทำงานในบริษัทขนาดเล็กครับอาจจะเป็นสาย ไอ ที ก็ได้สายการผลิตก็ได้สายการขนส่งก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับที่คุณสนใจ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ได้ความรู้ทางด้านธุรกิจ เนื่องจากเป็นบริษัทที่มันเป็นบริษัทขนาดเล็กอะครับ คุณจะได้เห็นทุกเนื้องานผ่านตาหมดเลยอะและถ้าคุณยังอายุน้อยๆอะครับ ผมบอกเลยว่าคุณขยันตั้งใจทำงาน ทำงานให้เหมือนกับว่างานนั้นเป็นงานของตัวเองครับ แล้วคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แล้วแน่นอนครับว่าเมื่อบริษัทเติบโตขึ้นเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการได้ เพราะว่า ตอนที่มีพนักงานน้อยๆอะครับ คุณเป็นพนักงานใช่ไหม แต่พอบริษัทโตขึ้นโตขึ้นเขาก็ต้องรับพนักงานมาเยอะขึ้น แล้วคุณอยู่มาก่อนน่ะ คุณมีประสบการณ์น่ะ คุณสามารถสอนงานคนอื่นได้อะครับ มันก็มีโอกาสที่คุณจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แน่นอนครับ บริษัทขนาดเล็กอาจจะให้เงินเดือนคุณไม่สูงนะ แต่สิ่งที่คุณจะสัมผัสได้เลยคือคุณจะสัมผัสได้ถึงความสำเร็จ สัมผัสได้ถึงการก้าวหน้าการเติบโตของคุณไปพร้อมๆกับบริษัท แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาอาจจะให้เงินเดือนคุณสูงนะ อาจจะให้เงินเดือนคุณสูงกว่าบริษัทขนาดเล็ก มีสวัสดิการที่ดีกว่าแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยอัตราการเติบโตมันจะช้านะครับ เพราะว่ามันใหญ่แล้วอ่ะ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แน่นอนคุณได้เงินเดือนเยอะก็จริง แต่คุณอาจจะต้องเป็นพนักงานเงินเดือนไปตลอดชีวิตเลยนะครับ หรือยกตัวอย่างก็ได้ครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้อยากจะทำบริษัท หรืออยากจะทำธุรกิจอะไรใหญ่โต สมมุติเล็กๆแล้วกัน สมมุติว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้วกัน แต่ปัญหาคือวันนี้คุณยังไม่มีเงินเก็บ คุณยังไม่มีเงินทุนครับ ดังนั้นครับสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือว่าคุณลองไปสังเกตก่อน สังเกตว่าเฮ้ยร้านกาแฟแถวแถวบ้านหรือแถวแถวที่คุณอยู่เนี่ยร้านไหนมันขายดีเป็นพิเศษครับ เพราะว่าถ้าร้านไหนที่ขายดีแสดงว่าร้านนั้นต้องไม่ธรรมดาครับเขาอาจจะมีกาแฟที่อร่อย มีการตลาดที่ดี มีการขายที่ดี หรือว่ามีทำเลที่ดี หรือมีบรรยากาศที่ดีนะครับ คุณลองดูซิว่าร้านค้าพวกนี้ร้านกาแฟพวกนี้ครับเขาติดประกาศรับสมัครงานพาร์ทไทม์หรือว่าพนักงานประจำหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วร้านที่มีคนเยอะตลอดเวลา ผมเห็นก็จะมีป้ายเนี่ยติดอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นครับคุณลองสมัครเข้าไปทำงานครับ เข้าไปเรียนรู้งานแล้วก็ขยันให้เหมือนกับเจ้าของร้านเลยนะ คือคุณต้องทำทุกอย่างที่เจ้าของร้านทำได้อะคือถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณต้องทำทุกอย่างที่เจ้าของทำได้ครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังทำแบบที่เจ้าของทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นเจ้าของครับ ถ้าคุณเป็นเดี๋ยวมันก็เจ๊งอ่ะดังนั้นครับให้สังเกตว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเจ้าของเขาทำอะไรบ้างครับ และให้ฝึกฝนนะครับทำตามในสิ่งที่เจ้าของทำนะครับ แน่นอนแหละสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่มีก็คืออำนาจในการออกคำสั่งในการสั่งคนอื่นนะคุณยังไม่มี แต่อย่างอื่นนะพยายามทำให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณทำได้อย่างนี้พอเวลาผ่านไปสักพักอะครับ คุณจะเริ่มเป็นที่ไว้ใจของเจ้านาย เจ้านายจะรู้สึกว่าเออคุณเนี่ยฝากผีฝากไข้ได้ เมื่อถึงตอนนั้นครับ ให้คุณลองเขียนแผนเสนอ เขียนแผนงานนะครับ เขียนแผนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเพิ่มยอดขาย วิธีทำการตลาด วิธีการจัดการพนักงาน หรือการสร้างระบบร้านที่ทำให้เจ้านายเขาสบายขึ้น ยิ่งสร้างระบบร้านที่แบบเจ้านายไม่ต้องมาเฝ้าร้านบ่อยๆเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ เจ้านายชอบ ผมเป็นเจ้าของธุรกิจผมก็ชอบครับ เพราะว่าอยากจะทิ้งธุรกิจให้ระบบทำงานแล้วก็ไปเที่ยว แต่บางทีคือเราทำไม่ได้อะเราอาจจะคิดไม่ออก แต่ถ้ามีพนักงานคนหนึ่งทำมาให้อย่างนี้ โอ้โห บอกเลยครับว่ารักตาย นี่แหละครับ คือการทำงานรับเงินเดือนพร้อมกับการเรียนรู้ธุรกิจ หากคุณรู้ตัวว่าคุณทำงานนี้ได้ดีมากๆในอนาคตคุณจะสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ดังนั้นครับจงสะสมประสบการณ์กับเงินทุนเอาไว้ครับ เท่านี้คุณก็จะลดความยากลำบากในการก่อตั้งธุรกิจเอง ลดความเสี่ยง ลดความล้มเหลวที่มันอาจจะเกิดขึ้นในวันที่คุณอยากจะก่อตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองมาถึงตรงนี้นะครับ ผมบอกคุณตรงๆเลยว่า ต่อให้ผมตายและเกิดใหม่ หรือว่าธุรกิจของผมจะล้มเหลวอีกกี่ครั้งเนี่ย ผมบอกคุณจริงๆเลย บอกคุณจากใจจริงเลยว่า ผมก็ยังจะอยากกลับมาทำธุรกิจอีก ต่อให้มันล้มเหลวยังไง ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานประจำ ผมก็เคยเจ๊งกับธุรกิจมาหลายอย่างแล้วแหละ แต่ผมก็ยังกลับมาครับ มุ่งมั่นและก็กัดฟันทำธุรกิจให้มันประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไร คือต่อให้คุณจะล้มเหลวในธุรกิจสักสิบครั้งอะครับแต่ความสำเร็จในธุรกิจแค่ครั้งเดียวครับ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มันจะทำให้คุณหรือทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ มันจะทำให้คุณสามารถเลื่อนชนชั้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วที่สุด ผมบอกเลยครับว่าที่ผ่านมาตลอด สิบ ปีเนี่ยผมเริ่มทำธุรกิจเริ่มทำงานตั้งแต่อายุประมาณ สิบสี่ สิบ ปีที่ผ่านมาครับผมล้มเหลวมาเยอะมาก แต่ผมบอกเลยครับว่าครั้งนี้ที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยเพียงแค่สองปีครับ ผมสามารถเลื่อนชนชั้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วมาก จากพนักงานเงินเดือนนะครับ อยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ กลายเป็นคนที่มีอิสรภาพครับ อิสรภาพในการใช้เงิน ไม่ใช่เงินใช้เราครับ เงินใช้เราคืออะไร สมมุติคุณมีเงินเดือน สองหมื่น เงินเนี่ยมันสั่งให้คุณมีคุณภาพชีวิตแค่ สองหมื่น ครับ คุณจะกินข้าวอะไรอ่ะ คุณจะกินอะไรดีๆ แพงๆ อร่อยๆ ให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้หรอก เพราะว่าเงินมันสั่งให้คุณกินได้เท่านี้ คุณอยากจะอยู่คอนโดสบายๆ ที่มันอำนวยความสะดวกนะครับ ที่นอนหลับเต็มตื่นนะครับ นั่งทำงานได้เต็มที่ก็ไม่ได้หรอก เพราะเงินที่มีอยู่มันสั่งให้คุณอยู่ได้แค่นั้น คุณจะอยากไปเที่ยวรอบโลก คุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศคุณไปไม่ได้หรอกครับ เพราะเงินในกระเป๋ามันสั่งให้คุณอยู่ได้แค่ปากซอยแต่การทำธุรกิจครับ มันทำให้เราเนี่ยได้ใช้เงิน อยากจะกินอะไรก็ได้ แล้วความฝันของผมคืออะไรครับ อยากจะไปดูฟุตบอลที่สนามแอนฟิลด์นะครับ ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล ผมอยากจะไปดูบอลที่สนามแอนฟิลด์มาก และถ้าเมื่อไหร่โควิดจบนะครับ ผมจะไปทันที ผมอยากจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เป็น ประเทศในฝันของผม ผมก็ไปได้ ผมอยากจะพาพ่อแม่ไปกินข้าวที่ไหน ผมอยากจะนั่งเครื่องบิน First Class หรือผมอยากจะมีรถในฝัน บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผมเพิ่งจะซื้อมาเมื่อสัปดาห์ก่อน ผมก็มีได้ ผมอยากจะให้ค่าจ้างกับตัวเองเต็มที่เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ใจผมต้องการถ้าธุรกิจผมมันไม่เจ๊งหรือไม่ล้มละลายนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าตั้งแต่ผมเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยจนเรียนจบมาเนี่ย การทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่หรือว่าข้าราชการเนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวสมองของผมเลย เพราะผมรู้ดีว่าเข้าไปก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรครับ ก็เรียนรู้ได้แค่งานที่เราทำ เพราะเป้าหมายของผมมันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่แรกครับ ถ้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย ยากมากครับที่จะได้เรียนรู้การเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งข้าราชการยิ่งแล้วใหญ่ครับ การทำงานให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่เพื่อถวายหัวถวายชีวิตเพื่อรับเงินเดือนแค่ตามความเหมาะสมที่เขาให้เราเนี่ยบอกเลยครับว่ามันไม่เคยอยู่ในหัวสมองของผมเลย เพราะมันไม่สามารถทำให้ผมมีชีวิตในแบบที่ผมอยากมี มันไม่สามารถทำให้ผมมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ชีวิตของผมเป็นของเขาครับ เวลาในชีวิต แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ผมก็ต้องขายให้เขา อิสรภาพ ผมก็ต้องขายให้เขา อิสรภาพอะไรครับ อิสรภาพในการจะไปเดินห้างวันธรรมดาวันจันทร์อังคาร อิสรภาพในการจะไปเที่ยวต่างประเทศสักอาทิตย์หนึ่ง อิสรภาพในการลากลับบ้านหาพ่อแม่ในวันที่เป็นวันธรรมดา คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่ผมทำธุรกิจเนี่ย ผมไม่เคยไปเดินห้างวันเสาร์อาทิตย์เลยนะ และเวลาผมอยากจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่หรือจะไปเที่ยวเนี่ย ผมไม่เคยกลับในวันหยุดเทศกาลเลยครับ บอกเลยว่าสิ่งที่มันดีก็คือว่าคนโล่งมาก ถนนโล่งมาก เครื่องบินถูกมาก อาหารไม่แน่นเลยครับ คือมันมีอิสรภาพอะ อิสรภาพเป็นของเรา และสิ่งที่ผมชอบในการทำธุรกิจก็คือ คือผมชอบความท้าทายครับ ผมชอบการทำงานอย่างอิสระ การใช้ไอเดียอย่างอิสระ ที่สำคัญคือผมชอบมากๆ เวลาเห็นไอเดียของตัวเอง มันเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ คือเวลาเราทำธุรกิจเราจะต้องมีไอเดียตลอดครับว่าไอเดียทำธุรกิจเป็นยังไง เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เฮ้ย แล้วมันตื่นเต้น แล้วมันรู้สึกดีมาก เวลาเราเห็นโปรเจกต์หรือไอเดียที่เราทำออกมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วเริ่มทำเงินหลักแสนหลักล้านได้เนี่ย บอกเลยครับ เป็นอะไรที่ โอ้โห ฟินมากดังนั้นครับ ถ้าวันนี้คุณมีความฝันอยากจะทำธุรกิจ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยเฉพาะถ้าวันนี้เนี่ย คุณยังอายุไม่เยอะ ยังอายุน้อยนะครับ ผมก็แนะนำครับ ให้ลองไปทำงานในบริษัทขนาดเล็กๆดู พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ฝึกทักษะแล้วบ่มเพาะตัวเองที่นั่นเลย คิดเสียว่าที่ทำงานของคุณ บริษัทที่คุณทำงานเนี่ย คืออนุบาลธุรกิจแล้วกันทดลองให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ แล้วก็อาจจะค่อยออกมาก่อตั้งธุรกิจสักอายุ สามสิบสี่สิบ อะครับ ก็ยังไม่สายนะ ก็ยังไม่สาย แต่ต้องบอกว่ายุคนี้ยิ่งมันมีออนไลน์เข้ามาครับ ผมบอกเลยว่าการก่อตั้งธุรกิจเนี่ยมันง่ายมาก มันเริ่มต้นได้เร็ว แล้วก็มันเติบโตได้เร็วมากนะครับ ในยุคนี้เนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องรีบครับ อายุ สามสิบสี่สิบ เนี่ยก็ยังไม่ได้สาย แล้วเมื่อไหร่ที่ธุรกิจของคุณ เติบโตแล้วคงตัวแล้วนะครับอยู่ได้แล้วก็ค่อยจัดการระบบสร้างระบบขึ้นมาหาคนมาทำแทนแล้วตัวคุณเองก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตที่สนุกอีกครั้งนะครับผมบอกเลยครับว่านี่แหละคือชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดและสุดท้ายเนี่ยครับใครที่ตอนนี้มีความฝันอยากจะทำธุรกิจก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรหรือถ้าตอนนี้คุณกำลังอยากจะเข้าไปทำงานบริษัทเนี่ยคุณจะเข้าไปทำงานในบริษัทประเภทไหนและถ้าวันนี้คุณอยู่ในบริษัทอยู่แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปถ้าคุณคิดว่าตอนนี้คุณจะเรียนรู้ทุกอย่างใน บริษัทที่คุณทำงานอยู่ก็ลองพิมพ์กันมาได้ครับพิมพ์มาบอกผมได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้อยู่นะหรือว่าใครที่ตอนนี้นะครับทำงานไปวันๆยังไม่ได้คิดที่จะเรียนรู้อะไรแล้วตอนนี้ฟังจบคิดได้แล้วก็พิมพ์มาได้ครับว่าโอเคต่อไปนี้ฉันจะเรียนรู้ทุกอย่างในบริษัทให้มันคุ้มค่าที่สุดแล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าคุณมีความฝันแบบเดียวกับผมความฝันที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วมาฟังความรู้ดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับผมเชื่อแน่นอนครับว่าเราจะเติบโตและประสบความสำเร็จไปด้วยกันแน่นอน แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ SamoungLai ได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับทั้งทาง YouTube ที่เป็นพอดแคสต์แบบนี้หรือถ้าคุณอยากจะอ่านคำคมดีๆตอนเช้าอยากจะอ่านบทความที่ให้ความรู้ในการก่อตั้งธุรกิจก็ไปกดติดตามได้ครับที่เพจ Facebook SamoungLai หรือว่าใน Instagram แล้วก็ Blockdit ก็ได้แล้วที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันและถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวครับก็แอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ SamoungLai แล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ผมจะส่งตรงคลิปนั้นไปถึงหน้าบ้านของคุณเลยซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยแล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ